สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Legend Man ครับ อี พี นี้เดี๋ยวพามาแว้นเจ้าคาวาซากิ Z เก้าร้อย กับ ซี บี หกห้าศูนย์ คันข้างหน้าครับผม มาแว้นกัน ทดสอบมุเขาเรียกอะไร ทดสอบกล้องจากโทรศัพท์เนาะ ว่ามันจะโอเคไหม นี่คือกล้องที่ท่านผู้ชมได้ดูคือกล้องจากโทรศัพท์นะครับเนี่ย กล้องจากโทรศัพท์ ทดลองดูว่ามันจะโอเคไหมโอ้ผู้สาวอ่ะ อ่ะ ทดลองดูครับ ถ้า มันยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นกล้องจากโทรศัพท์เนาะไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหน ทดลองดู หกห้าศูนย์เราไปแล้ว ฮะ อ้อมหน้าตาล <laughs> ไอ้ จ๋อมแจมของเรานะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องจ๋อมแจม ของช่องของ ซี บี ของบ่าวขับ ซี บี ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำ YouTube เหมือนกันเนี่ย ซี บี ของเรา อ้าย ท่อยังลั่นนะโอ้โห ท่อโคตรลั่นเลยอ่ะ ซี บี ท่อกรอบครับของเราเป็นท่อยาว ซี บี เป็นท่อกรอบ ยากจริงๆเลย เขตชุมชนครับต้องขับระมัดระวัง อ่าหล่อจริงๆเว้ย ก็เป็นช่วงเวลาหัวค่ำหน่อยๆครับมาทดลองกล้องกับ ดูกล้องกล้องโทรศัพท์กล้องจากโทรศัพท์ว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่ก็เสียบไมค์ต่างหากเป็นไมค์แยกเนาะไมค์เป็นไมค์แยกมาไว้ในน้องแยกมาไว้เนาะ ฟ้ากำลังรับดินเลยครับตอนนี้กำลังฟ้าแสง กล้องก็จะสายหน่อยยังไม่ได้ทำขาจับเลยทดลองเอาหนังยาง หนังยางรัดเลยครับ หกห้าศูนย์เสียไม่ใช่ล่ะ อ๋อ สาวบอกว่าทั้งหนา มันจะเจอสาวครับ โอ้ยโบแมนว่าเรดาร์พังวะ <laughs> เรื่องแมน ออกเกิน ชอบบิ๊กไบค์ก็ตรงนี้แหละครับ ออกคนแค่แบบเห็นมันออก นะ มีน้ำมันบ่ มีบ่ รถมีขีดเดียว รถมีน้ำมันขีดเดียวบ่แต่สิไปเติมอยู่วะเนี่ย บ่ได้เติม ฮะ ได้กลับได้เนาะโอเค ไอ้หมาอย่าแลนออกมาเด้อ มาเสียไปใช่เหรออ๋อยังขี่น้ำดากอยู่เว้ย อ๋อเสียงหกห้าศูนย์ฮ้อนดีขนาดเลยครับ ฮ้อนดีจริงๆ ด้วยความที่ว่าเป็นท่อป๋อง ของเราเป็นท่อยาวเสียงก็จะนุ่มๆหน่อย ต้องจอดก่อนครับ จอดดูกล้องแป๊บ
เป็นยังไงฟิว
ยังไม่รู้ยังไม่ดูเลยเดี๋ยวเขาปิดคลิปดูตั้งแป๊บ นี่ก็ได้เช็คกล้องเรียบร้อยครับโอเคดี เดี๋ยวขับอีกนิดครับไปปิดคลิปที่อำเภอ <laughs> อ่าสตาร์ทดิ
ลืมไปไม่มีคำตาม
อ๋อเสียงยังลั่นนะท่อกระป๋องอ๋อไอ ขับอีกนิดนึงครับเดี๋ยวปิดคลิปกันที่อำเภอ ซีบีเราเสียงมันเพราะดีอ่ะผมชอบหกห้าศูนย์นี่เสียงมันเพราะ แต่มันจะ smooth ดีไม่เหมือนของพวกเราไม่เหมือนพวกเก้าร้อยแปดร้อยเสียงมันจะแข็งเลยอ่ะ อ่ามีทางขาอีกแล้วก็ลืมมือกี่ล้ม อืม มันหล่อจริงๆรถไม่ได้ล้างนะครับผม ขี้โคลน
ไม่ต่างยังไม่ได้ล้างเลย
ไม่ได้ล้างครับดูล้อดูล้อเนี่ยดูล้อ <laughs> ทั้งสองคันเลยครับผมเนี่ยดูล้อดูล้อ อันนี้ก็จะเป็นหัวเถิกครับรุ่นนี้เป็นรุ่น limited ของทาง Z เก้าร้อย <laughs> คือประเด็นคือไอ้คาร์บอนนะมันมีตำหนิแล้วผมเอาคาร์บอนเนี่ยลอกออกลอกคาร์บอนมันออกคาร์บอน <laughs> ถุยลอกคาร์บอนมันออก แล้วเนี่ยจะไปทำสีดำเหมือนเดิมกลับเหมือนเดิมก็เลยวิ่งหัวเถิกๆแบบนี้ก่อนครับผม นี่แหละครับประมาณนี้จะให้ดูรอบๆ กล้องติดโทรศัพท์ กล้องติดโทรศัพท์ก็ถ่ายได้ในระดับหนึ่งเนาะเนี่ยจากในคลิปที่เพื่อนๆได้ดูเลยครับผม
จินตนาการว่าเป็นกล้อง GoPro แล้วกัน
จินตนาการว่าเป็น GoPro นะงบน้อยวัยรุ่นสู้ชีวิต
เป็นเรื่องสู้ชีวิตครับ
นี่ก็จะเป็นอำเภอครับผมขออนุญาตสถานที่ด้วยนะครับเนี่ย แวะเข้ามาปิดคลิปครับผม ประมาณนี้หกห้าศูนย์กับ Z เก้าร้อย อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Legend Man ของผมด้วยนะครับผม แล้วก็ช่อง
สำแจมเบาอุบลครับ
ครับผม ก็ลงคลิปเรื่อยๆครับจำจำเบาบนครับ ซี บี หกห้าศูนย์ของผมขับ แซด เก้าร้อย เนี่ยก็อย่าลืมติดตามทั้งสองทั้งสองช่องด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คร
บัาย
บ